เออ
สวัสดีค่ะ
เออผมปอกเป็นสละ
สวัสดีจ้าช่องแม่ชบาพาแซ่บจ้ามื้อนี้แม่ชบาสิมาเฮ็ดอ่าเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะนะพี่น้องเพราะว่ามะม่วงที่อันที่แม่ชบามาเฮ็ดคลิปตะกี้ที่ว่าห่อๆน่ะมันสุกแล้วพี่น้อง อันดับแรกเลยนะคะบักพร้าวนี่แม่ชบาไปต่อยมากเด้อพี่น้องเด้อก็สิได้มากับหัวฟัดหัวเวียง อันดับสองคืออ่าพี่ทิชานะคะจะมาอ่าเป็นคนปลอกนะคะ
คุณปอกว่าเป็น
แล้วก็ขูดนี่ยังหาคนไม่ได้นะคะ
คุณปอกว่าเป็น
ปอกโลด
มันปอกจังได
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนปอกแล้วมันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
นี่นะจ้าเฮาก็เป็นการปอกเสร็จแล้วเรียบร้อยกำลังสีนั่นเอาขนมันออกแล้วจ้ะพี่น้องเพราะเอาขนมันบ่คันบ่เอาขนมันออกมันก็เฮ็ดบ่ได้ซูมซูมซูม
คันบ่เอาโคนมันออกอันเวลาขูดนะโคนมันสิตกลงไปในถาด
อันนี้แม่ชบาคนสวย
แม่นค่ะแม่สมัครคนสวยเองค่ะ
สวยคักสวยเนี่ยจ้ะพี่น้องคันบ่เทียบกับไผ
แม่นจ้า อืม
นะ
แม่น <laughs> ปากกระสมพ่วงต้องปันผู้สาวสำน้อยจ้า
อันนี้ติชา อันนี้พี่ติชาคนสวย สวยคักสวยแน่คันเทียบกับแม่ชบา โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยนะจ้าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนท่าน้ำมะพร้าวแล้วจ้า บอกเลยว่าเด็ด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 นี่มันคือโจกไส้ ดี ไอ วาย อุ้ย
จ้า
พูดแปลวลงดู
โอเคมัน
พี่น้องโอ้เด็ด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 
น้ำลายหลายพี่น้อง อันนี้น้ำแม่ชบาไปเบิ่งน้ำพี่คุดบัดนี้พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำพี่คุด
ให้พี่พูดอุ้มบ่
พี่น้องว่าผู้ใดสลาด
อ่าขั้นตอนต่อไปของการเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเด้อจ้าก็คือการขูดบักพร้าวขั้นตอนนี้ละจ้าที่ยากลองอันลองลงมาจากการปอกบักพร้าวเด้อจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้าว่าแม่ชบาขูดแบบใดได้หลายไป อันนี้ขูดประมาณหนึ่งชั่วโมงได้แล้วจ้าได้เท่านี้ล่ะ
บ่แม่นพี่น้องหัวตะขูด
ไม่ได้ขูดเด้อจ้าขูดบางอย่างแต่น้องแถววองมาแล้วจ้าพี่น้องมาใช้บ่นี่โอเคจ้าเดี๋ยวขูดบักพร้าวเสร็จเราไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยเด้อจ้า นี่เด้อจ้า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะคั้นน้ำกะทิเพื่อจะมาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเด้อจ้า
จ้า
กำลังคั้นเลย ให้มันได้น้ำแบบหลายๆให้มันเข้มข้น
มาแบบนี้
อันนี้แม่ชบาปอกมะม่วงอยู่จ้า
จ้า อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองเบอร์สี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นบักม่วงในสวนเราเองจ้า สุกแล้วพี่น้องหวานเจี๊ยบเลย
พี่น้องเบิ่งมีแต่หน่วยงามๆ
สองสี่หก หกหน่วย แต่ว่าสิไปเอาอันนั้นมาใส่อีกอยู่ เอาหยังก่อพันธุ์ของยายดาว
อ่ามะม่วงทอง มะม่วงสีทอง
เออบักม่วงสีทอง สิไปเอาสีสีทองมาใส่อีกจักสองหน่วยอยู่จ้ะ มะม่วงเราเยอะทำได้เยอะๆเลยค่ะ
กินให้ท้องแตกไปเลยจ้า
<laughs>
บ่ได้ย้านบ่ได้เด้ออ้วนนี่เด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะแม่ชบา
จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้าป่ายสุภูสุขคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันเลยจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บ
แซ่บ
มื้อนี้พามากินข้าวเหนียวบักม่วงจ้าพี่น้องข้าวเหนียวบักม่วงอ่าบักม่วงจากสวนเฮาจากก็เลยมาเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงอ่ะพี่กูดโอพีทิชาอันราดน้ำบักม่วงให้แน่จ้า <laughs> น้ำบักม่วงบ่มีอั่นบ่มีหยังก็บ่มีแป้งนะพี่น้องมันก็เลยอั่นมันก็เลยบ่ข้นแต่ว่ามันก็มันคือเก่าแล้วก็มันเป็นสีบ่ค่อยขาวเพราะว่าบัก
พอพอแล้วพอแล้ว
อันบักอันนั้นอ่อนพอแล้วบัดนี้นะ
โอเค
มะพร้าวน้ำหอม
บักบักอันบักพร้าวอ่อนพี่น้องนี่มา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 กินนำกันจ้าเป็นตาแซ่บบ่อืม
มะพร้าวน้ำหอม
อันนี้บักม่วงสีทอง
อืม
อืมอันนี้
น้ำไม้เบอร์สี่อืมแซ่บเนาะแซ่บไหม
เอาแพนมากินไหมแพน
มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
ฮะให้ให้เพื่อนเช่ากินก่อนบอกเขาเข้าไป
อ๋อไม่ยืนกินอยู่นี่นะข้างๆ
อืม
เศร้าบ่ได้เด้อแซ่บปานนี้เบิด อันนี้คือคำคำคำเตือนนะคะ เบิดจริงๆค่ะ เป็นตะเบิดบ่คุดนั่นตัวพี่ดาวมาเลยอืม
อ่ะมันเดี๋ยวก่อนแพน
ถ้าแต่ผมพี่น้องล็อตแรกเลยนี่ล็อตที่แม่ชบา ไปเฮ็ดกิ๊บห่อบักม่วงกับพี่เตยด้วยพี่น้องละล็อตแรกนี่ทุกแล้วนี่หวานบักคักบัดที่นี่แม่พี่เตยนี่สิเฮ็ดไปขายตลาดนัดพี่น้องเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงล่ะมื้อนี้เฮาก็เลยมาซ้อมเฮ็ดก่อนผลออกมาว่าแซ่บสิได้ไปขายอั่นกล่องละซาว ซาวบาท
เข้าหาเข้าหา
อืมซาวหาพี่น้องก็ปกติถ้าเราไปซื้อน้ำร้านมันสิมันขายกล่องละห้าสิบแต่ว่าของเฮาบักม่วงบ่ได้ซื้อเฮาเลยสิขายกล่องละซาวห้าบาทอืมแซ่บ
ที่บ่ปากบ่เว้านี่ก็แซ่บอยู่
อืมแซ่บบ่มีหมากใดส้มเลยพันธุ์ใดก็บ่ส้ม
มันหวาน
อืม
กินเส้นของยังเขา
แซ่บๆพี่น้องบ่ได้ว่าเล่นเด้อกินท้องแตกไปเลยจ้ะเพราะว่าเฮ็ดหลายบักม่วงเฮาก็หลายบักม่วงบ่อึดบ่อยากพี่น้องไผอยู่แถวนี้มาซื้อแล้วจ้ะ
แถวใดล่ะ
<laughs> แถวนี้ล่ะ
ตำบลบ้านผือ
บ้านผือบ้านโพบ้านหยังไปนี่ล่ะ
มีบ้านผือเดียวเด้อป้าดาว
ตำบลบ้านผือคน
ไผมายากอะสั่งมาได้เลยเดี๋ยวจะไปส่งถึง
บ่อยากซิมติ
เดี๋ยวถิ้มช่องทางไว้ให้
ใต้คลิปบ่ อืม
ใครอยากได้ทักเฟซมาเลยจ้ะ
เมื่อวานนี่ป้าติ๊กเราเอามาให้ซิมแล้วมันส้ม ตกมามื้อนี้บ่ส้มเลย
หวานบ่
เพิ่นเพิ่งเก็บมาใหม่มันหน่วยหวาน
อืมแซ่บๆ เราไปซื้อเขาเจ้ากินนี่บางร้านบักม่วงเขาเจ้าก็บ่หวานเดะ มันบ่แม่นความผิดของ อั่น คนขายบัก อั่น ข้าวเหนียวบักม่วงเดะ เขาเจ้าไปซื้อเขาเจ้าก็บ่รู้ว่าบักม่วงมันหวานบ่หวานเนาะ
สิเบิดอีหลีตั่วนี่
บ่ต้นเนาะ แซ่บบัดนี้
บ่กินข้าวแลงบ่เลย
ฝันว่าสิไปกินคือเก่า
อีหลี
บ่กินดอก
เอามาขึ้นที่บ่ไปน้องแพน ตากหญ้าบ่
ถากหญ้าเลยค่ะ
ครับ
แมวใช้เก็บแล้วบ่นี่
เก็บแล้วแล้ว แล้วเพิ่นก็เอาออกจากถุงให้แม่กำลังซัก
อืม
ไปขายบ่นี่
จักเลา
คือหวานดีแท้บักม่วงน่ะ
หวานฉ่ำ
หือ
หวานหวานบ่ได้หวานเลี่ยนน่ะ
อืม หวานกำลังดีเนาะ หวานบ่หวานคักหวานแหน่แหม
น้ำดอกไม้สีทองสิหวาน
หวานกำลังดี อือๆ
หิวน้ำดิ
แมลงวัน อืม ป๊าด จานบักใหญ่เนาะ
ยั่วๆ
เอาให้ยั่วนำแหน่ เอาพี่น้อง เอายั่วๆนี่เอา
เบิ่ง
ก็เพิ่นสิขายแพงนำจ้ะพี่น้อง กว่าสิแล้ว กว่าสิมาปอกบักพร้าว กว่าสิมานั่งขูด กว่าสิมาคั้น กว่าสิไป ไปเฮ็ดข้าวเหนียวมูนเอ้ย
ยั่วๆ
กว่าสิมาปอกบักม่วง
จักคักแล้วบ่นี่
มันก็เลยแพง
ขายแพงบ่บัด
แต่ว่าของเราขายถูกๆนะคะ ขายให้ทุกคนได้กินกันค่ะ กล่องละ ยี่สิบห้า บาท
โอ้ยหิวน้ำแฮง
ขายนำตลาดนัด
พี่เตยพี่เตย
ร้อนเนี่ย
เป็นลูกก็ขาย
เอาลูกตื่นพี่น้อง เป็นลูกก็ขายเด้อ ขายโลละ อั่น ซาวห้าบาท ลูกน้อย ลูกใหญ่โลละสามสิบห้าบาท กำลังสุกเต็มเลยจ้ะ เหลือง อยากเห็นตอนเก็บบ่ คันอยากเห็นตอนเก็บก็ ทักมา อุ๊ย คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่า เปิดออกจากถุงใหม่ใหม่มันเป็นจั่งใด มันแซ่บ
เบิดอีหลี
คันหัว
เอาเฮ็ดแบบใดบัดนี้
แม่พอแล้วบ่
บ่เซาเฮ็ด
ป๊าด ร้อน ร้อนเนาะ
มาพี่อยู่นี่มาพี่
เฮ็ดไหน
อืม แซ่บพี่น้อง สองพันนะคะ รวมกันดอกไม้สีทอง กับน้ำดอกไม้เบอร์สี่ อืม
บ่แซ่บมันบ่เลี้ยงดีซื่อๆบ่หวาน
อืม
มันบ่แซ่บคืออันนั้นยังวะบ่แซ่บคืออันเขาเอิ้นหยังก่อนล่ะต้องประสืบนั่นวะเฮ็ดเฮ็ดดารากินน้ำ
อุ๊ยแซ่บแซ่บมาแม่พี่ดาวกินผู้เดียวบ่แซ่บเด้อ
ก่อนเลยไปล้างมือกันมันเป็นค่าล้างมือแบบนี้
มา
ไป
โอ๊ยแล้วพี่น้องนั่งมองกลางก่อนโอ๊ยโอ๊ยร้อนหลายนี่ก็สิได้กินเด้อเนี่ยเฮ็ดเองเด้อเนี่ย อันเคี่ยวอันข้าวเหนียวมูนเองเลย
เอาบ่เป็นที่ช้าหวะ
พี่พานคั้นน้ำมะพร้าวกะทิให้ซื่อ คั้นกะทิก็จักล้างมือบ่ล้างมือพี่น้อง
เฮ็ดไผเฮ็ดดีไหม
มาล้างพี่
<laughs> พี่ชาน่ะ
แป๊บนึงเด้อ
เอาไง
ใส่ล่างใส่
เอามาเบิ่งหน้าหยังคือขาวแท้เอาส่องเบิ่งบ่แม่น
บ่หล่อบ่บ่
บ่แม่นว่าเห็นขาวส่องเบิ่งมาส่องเบิ่งส่องเบิ่งหั่นน่ะขาวบ่
เออขาว
<laughs>
สัตว์ดีอะ
เอออืมครับมีอีกเด้อบักม่วงอ่ะพี่น้องเขาเอามาให้พี่น้องมือเอามาบ่เอาใส่เบิดเพราะว่ามันหลายมันเต็มถาดแหมก็เลยเอาส่ำนี้มันก็หวานแซ่บคักเนาะฮึโอ๊ยพี่น้องยั่วๆจ้ะปาดอืมอืมอืมคำเนี่ยบ่อืมแซ่บ
มื้อนี้บักซีดาเป็นหมัน
มันบ่หวานเกินเนาะ
อืม
เลยเขากินตัวนั้นเบิด
มันบ่เลี่ยน
มันบ่เลี่ยนแหมเนาะมันบ่หวานคัก มันกำลังดี
ปิดคลิปไปแล้วนี่
มันเลยกินได้บ่ปิดเด้อแซ่บปานนี้กินจนเบิดพู้นแหล้ว
แทนเขาจะได้กินง่ายมันจะ
<laughs>
คนหากินร้านกินกระทะ แต่อันถ้ามันเลี่ยนเราก็กินบ่เบิดเดะ
แม่น
อันนี้มันสิเบิดแล้ว
อืมมื้อละหน่อยหนึ่งพี่น้องเอาไว้ให้ยายดาวกับน้องแพนกินก่อนบ่แม่นว่าอิ่มเด้อนี่บ่อิ่มเด้อพี่น้องเด้อกินได้อีกเพราะว่า มันบ่หวานคักแล้วมันก็บ่มันโพดเนาะมันกำลังดี อืมไปแล้วจ้าโอ๊ยขออนุญาตเกาคิ้วกันแป๊บนึงขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ